เดาสิได้ตัวไหน
ฉีกเลย
ได้ตัวนี้จ้า สีประจำตัวจ้า
สีอะไรเหรอ
ตัวนี้นะคะ คอสโมแปลว่าจักรวาล ได้ตัวนี้นะ สวยไหม สีประจำตัวสุนทรี
โอ้เยี่ยมเลย โอเค
อยากได้ตัวนี้อยู่พอดีเลย แกะกันเลยนะจ๊ะ ดูการ์ดก่อนแล้วกันเนาะแกะ ตัวจริงเอาไปแกะที่บ้านแล้วกันเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวมันหล่น
ไม่หล่นฉีกเลย ฉีกเลยชอบดูการ์ดฉันไม่ชอบเลยเกลียดมากที่สุดเลย เกลียดเกลียดต้องฉีก ฉีกมาให้ดูเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้หน่อยอย่าไปเตะรองเท้ามาก โหเยี่ย อ่ะให้เธอเดาเลย ให้เธอเดาเลยว่าได้สีอะไร
สีดำอีกเหรอ
มองมันถูกโฉลกจริงกับสีนี้
สีดำเหรอ
ไม่ใช่
สีนี้เหรอ
ไม่ใช่
เปิดเลยดีกว่า
เอาเดาสิว่าได้สีอะไร เดาเลยเนี่ยได้สีอะไร
ไม่
เธอตั้งกล้องไงเนี่ยฉันงง
มันแท็กเธอมันแท็กเธอ
เหรอเนี่ย สีที่ถูกโฉลกกับคนวันจันทร์นะจ๊ะ
สีเหลือง
สีเขียวจ้า
เขียวโอ้ใบบัวเหรอ
พยายามเธออย่าไปเอาคนอื่นเข้ามา
เออต้องบังหน้ามันต้องบังหน้าเธอมันถึงจะไม่มันจะถึงไม่จับ
นี่ น้องใบบัว
โอเค
ชื่อคุ้นๆเหมือนชื่อลูกใครนะใบบัว สรุปว่าได้น้องใบบัวนะคะตรงปก สวยมากค่ะน้องสวยมากเป็นแก้ว เป็นเหมือนกับเจรไนเลยอะสวยสวย โอเคนะคะวันนี้ เอายัง เพิ่งทราบนะคะว่าคอน้องเขาหมุนได้ด้วย โอ้ดีมากเลยอ่ะคอนี้น่ารักค่ะน่าเก็บมาก โอเคนะคะ